รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหา ที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
One, two, three.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับดิฉัน มาดามโมกับรายการประวัติศาสตร์พลาซ่าแหล่งรวมความบันเทิงทางประวัติศาสตร์ที่จะพาทุกคนไปซ่ากับประวัติศาสตร์ที่ฮากระจาย และในวันนี้นะคะดิฉันก็มีศัพท์ซ่ามาแรงมานำเสนอค่ะ ซึ่งนั่นก็คือคำว่า
อยุธยา อยุธยา อยุธยา
ทุกคนคงสงสัยแล้วสิคะว่าคำนี้หมายถึงอะไร พักชมโฆษณาสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ
เตตาเรเตตาเรชาชาของคนรักชา ชักไปชักมันชักชักเช็ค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 ชัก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 เอาขวดมาชักชักจนกลมกลมชักชักเช็คเช็ค ชาชักมาละทีมาละทีชาชักชาชักยูนิฟจีบาเล่ชาชัก เตตาเรเตตาเรชาชาของคนรักชา ชักไปชักมันชักชักเช็ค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 ชัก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 เอาขวดมาชักชักจนกลมกลมชักชักเช็คเช็ค ชาชักมาละ
มาแล้วมาแล้ว ฟาร์มเฮาสดใหม่ทุกเช้า
ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตา
ฟาร์มเฮาส์
ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
One, two, three.
กลับมาช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ หลายคนคงจะคิดว่าคำว่ากรุงศรีอยุธยาเป็นคำที่ธรรมดา แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ธรรมดาเลยนะคะ ดิฉันเนี่ยจะมาอธิบายความหมายของคำว่ากรุงศรีอยุธยาให้ฟังค่ะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นนะคะ ดิฉันจะยกตัวอย่างสถานการณ์ที่เหมาะสมมาให้ชมกันค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมไทยสมัยอยุธยา การสถาปนาอาณาจักรอยุธยาในพุทธศักราช 1893 นับเป็นการเริ่มต้นศิลปวัฒนธรรมไทย โดยศิลปวัฒนธรรมไทยในสมัยอยุธยาเป็นการผสมผสานระหว่างศิลปวัฒนธรรมสุโขทัย และศิลปวัฒนธรรมที่รับมาจากภายนอกโดยส่วนใหญ่มาจากอินเดียและเขมร ศิลปวัฒนธรรมสมัยอยุธยาจะเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์และสถาบันพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ เช่น วรรณกรรมส่วนใหญ่จะสะท้อนเรื่องราวในราชสำนัก และสะท้อนให้เห็นถึงหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ลักษณะของศิลปวัฒนธรรมในสมัยอยุธยาแบ่งได้หลายประเภท โดยสรุปลักษณะที่สำคัญแต่ละประเภทดังนี้ 1. ศิลปกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม ประณีตศิลป์ 2. วรรณกรรม 3. ประเพณี 4. พระพุทธศาสนา สมัยอยุธยาสิ่งที่ได้รับความเจริญถึงขีดสุดเหนือกว่าศิลปะแบบอื่นๆ นั่นก็คือ ประณีตศิลป์ ซึ่งมีหลายประเภทดังนี้ 1. เครื่องไม้จำหลัก ได้แก่ ตู้พระธรรม พระพุทธรูป บานประตู หน้าต่าง 2. ลายรดน้ำ คือ ลวดลายหรือภาพรวมไปถึงภาพประกอบลายต่างๆ ที่ปิดด้วยทองคำเปลวบนพื้นรัก โดยขั้นตอนสุดท้ายคือการเอาน้ำรดให้ปรากฏเป็นลวดลาย 3. การประดับมุกรับมาจากจีน แต่ได้ปรับให้เป็นลวดลายอย่างไทย พบในบานประตูที่วิหารพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก เป็นต้น
ลักษณะสังคมสมัยอยุธยา ชนชั้นทางสังคม สามารถแบ่งตามยุคของแต่ละสมัยได้ดังนี้ สังคมในสมัยอยุธยาประกอบด้วย พระมหากษัตริย์ พระบรมวงศานุวงศ์ ขุนนาง ข้าราชการ ไพร่ ทาส และพระสงฆ์ หากแบ่งตามหน้าที่จะแบ่งได้สองประเภทดังนี้ 1. ชนชั้นปกครอง 2. ชนชั้นใต้ปกครอง กฎหมายที่ตราขึ้นมีดังนี้ 1. คัมภีร์พระธรรมศาสตร์ เป็นกฎหมายที่ใช้พิจารณาคดีความ และตรากฎหมายย่อยขึ้น มารองรับ ไทยได้นำแบบอย่างมาจากกฎหมายของมอญ 2. พระราชศาสตร์ เป็นกฎหมายย่อยที่ตราขึ้นมาใช้ โดยตราเป็นพระราชกำหนด พระราชบัญญัติหรือบทพระอัยการ โดยอาศัยคัมภีร์พระราชศาสตร์เป็นหลัก และคำนึงถึงความเหมาะสมของเหตุการณ์บ้านเมืองในขณะนั้น กฎหมายสำคัญสำคัญที่มีการตราขึ้นใช้ เช่น กฎหมายลักษณะพยาน กฎหมายลักษณะอาญา กฎหมายลักษณะรับฟ้อง กฎหมายลักษณะโจร ถึงมีกฎหมายมาบังคับใช้แล้ว แต่ก็มีบางคนที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายจะถูกลงโทษ โดยมีศาลเป็นสถานที่ตัดสินคดีความต่างๆ ศาลถูกจัดให้สอดคล้องกับการปกครองแบบจตุสดม ทำให้มีสี่ศาลคือ ศาลกรมวัง ศาลกรมเมือง ศาลกรมนา และศาลกรมคลัง ซึ่งจะพิจารณาคดีเฉพาะที่เกี่ยวกับหน้าที่การงานของแต่ละกรมเท่านั้น หลังจากที่มีการฟ้องร้องเกิดขึ้นแล้ว ลูกขุนหน้าศาลหลวงจะเป็นผู้ตัดสินว่าคดีดังกล่าวสมควรจะรับฟ้องหรือไม่ ถ้ารับฟ้องก็จะส่งไปให้ศาลกรมที่เกี่ยวกับคดีนั้น ในการพิจารณาคดีมีการแบ่งให้บุคคลสองสถานะคือ ตุลาการจะเป็นผู้ดำเนินการสอบสวน จำเลยและโจทก์ถ้าพยานหรือหลักฐานไม่เพียงพอ ก็เรียกพยานหรือหลักฐานเพิ่มเติมได้ ซึ่งบางครั้ง ถ้าจำเลยหาหลักฐานมาแก้ต่างให้กับตนไม่ได้ แต่ไม่ยอมรับสถานภาพ ก็จะมีการพิสูจน์ ถ้าผ่านไปได้ก็จะถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ทันที เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วก็จะเสนอยังคณะลูกขุนให้ทำการตัดสินว่าฝ่ายใดเป็นผู้แพ้หรือผู้ชนะคดี พร้อมด้วยเหตุผลประกอบ ซึ่งหากไม่พอใจในการตัดสินก็สามารถอุทธรณ์ต่อไปได้
สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เย้
ความจริงใจให้เธอเสมอ กรงต่อมา ฉันจะพาเธอดูแพนด้าที่